กราบสวัสดีครับคนดูทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ซีรีส์ลองเล่นเหมือนเดิมนะครับ ส่วนการลองเล่นวันนี้ก็จะมาเป็น ลองเล่นตัวปู่แล้วกัน ปู่ยามาโตะเกนริวไซนะครับ อืม หรือกัปปิตันของเรานั่นเองเนาะ อืม ซึ่ง stat ที่พี่เอามาเนี่ยก็จะเป็น stat ประมาณนี้นะครับ เป็น Z ทั้งสามช่องเนาะ เอ่อส่วน trait เนี่ยเป็น บลิสเนาะ อ่า ก็คือเพิ่มเพิ่มเพิ่มระยะ เพิ่มความเร็วการโจมตีแล้วกันประมาณนั้น เวลตัวละครก็เป็นเลเวลหกสิบเช่นเคยนะครับ ส่วน การลองเล่นเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันในโหมดที่เราคุ้นเคยกันนะครับ โหมด sandbox ของ ดาวนาเมกนั่นเองเนาะไป อ่ะโอเค มาครับอยู่กันใน map เป็นที่เรียบร้อย <laughs> เริ่มกันเลยนะ ก็ตัวปู่นะครับใช้เงินในการวางเริ่มต้นเนาะก็คือ สองพันห้าร้อย ในการวางหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งตัวปู่เนี่ยปู่ยามะเนี่ย วางได้ทั้งหมดก็คือสามตัวเนาะอืม เพราะงั้นวางได้สามตัวก็คง หนีไม่พ้น โมนาดอีกเช่นเคย นะครับ อืม อ่ะ วางก่อน ทีนี้ เดี๋ยวพี่ให้ดูท่าการโจมตีก่อนเลยแล้วกันนะทุกคนจะได้ไม่รอนาน เสกมาก่อนเสกมอนก่อน อันนี้ก็จะเป็นท่าการโจมตีท่าแรกเนาะ ตีแบบนี้ครับ เอ่อเป็นวงกลมแล้วก็เป็นเอ่อเหมือนคล้ายๆแบบทรงทรงกลวยแยกไปอีกนะก็ เหมือนเป็นการตีชิ่งก็แล้วกันเนาะพี่พี่คิดว่าอย่างนั้นนะก็คือ หลังจากที่ตีไปเนี่ยตัวตัวที่อยู่ข้างหลังก็จะโดนไปด้วยนะครับประมาณนี้ เนาะ อ่า แล้วก็ไปต่อกันที่ท่าการโจมตีต่อไปเลยนะครับ อ่ะทีนี้ พออัปเกรดมาถึงขั้นที่สามเนี่ยตัวปู่เนี่ยปู่ยาม่าเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นตี full เอ โอ อี นะครับอันนี้ก็จะเป็นท่าการโจมตีเนาะ แบบนี้เลยนะครับ ต่อไปเลย ในอัปเกรดที่เจ็ดนะครับปู่ก็จะเปลี่ยนท่าการโจมตีใหม่เหมือนเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนจาก Full เอ โอ อี มาเป็นทรงกลวยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปเลยนะครับไปอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่า อย่างที่พี่บอกไปในคลิปก่อนๆหน้านั้นนะครับก็พี่จะไม่ได้แบบมาอธิบายว่า damage มันเพิ่มเท่าไหร่เนาะ อืม จะให้ดูเป็นแบบท่าการโจมตีเลยแล้วก็ไปอธิบาย passive ให้ฟังนะครับ ไป หมดแล้วครับ ในอัปเกรดที่สิบเอ็ดนะครับตัว ปู่ยามาโตะเนี่ย จะเปลี่ยนเป็นตี full เอ โอ อี เนาะรู้สึกว่า full เอ โอ อี นี่จะมา สามตัวมั้งสำหรับ ตัวละครจากเรื่องบีทเนาะก็จะมียูบัต มีปู่ยามะแล้วก็ เอ่อ อูริวไหม อูริวน่าจะตี Full เอ โอ อี อยู่มั้ง แต่ว่าพี่ อันนี้พี่ไม่ชัวร์นะ เพราะว่าพี่ยัง ยังไม่ได้แบบไปหาข้อมูลนะครับ พี่เห็นแค่นี้ก็เลยบอกแค่นี้นะครับ อ่ะ โอเค ทีนี้ไปอธิบาย passive กันเลยดีกว่านะครับ ก็ตัวปู่เนี่ย ถ้าใครเห็นจากการโจมตีเนี่ย จากลูกไฟที่มันขึ้นตรงนี้แล้วเนี่ย ก็จะรู้เลยนะครับว่า ปู่ยามะนะครับ เป็นตัวละครที่ตีติดเผาไหม้นั่นเอง ซึ่ง damage เผาไหม้ของตัวนี้เนี่ย จะทำ damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำ damage เผาไหม้เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ อืม แล้วก็ตัวละครตัวไหนที่ติดเผาไหม้อยู่แล้วโดนปู่ตีซ้ำเนี่ย จะโดน damage แรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ความเร็วการเคลื่อนที่เนี่ยจะลดลง สองเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 ทำไมเหมือนมันไม่ใช่อย่างนั้น น่าจะของปู่เองไหมเนี่ย ที่ลดเนี่ยอืมเลี้ยวเหลือเกิน อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วครับ ก็คือ โดน damage เนี่ย แรงขึ้นเปอร์เซ็นต์ มัน มันไม่ใช่โดน damage แรงขึ้นนะครับ เท่าที่พี่เห็นนะ ก็คือปู่ยามะจะได้ buff damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ สูงสุดก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ cooldown ของปู่เนี่ยจะลดลง สองเปอร์เซ็นต์ สูงสุดก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อืม ก็ไม่งงกันใช่ไหม อืม เพราะว่าใครๆที่เข้ามาดูช่องพี่ใหม่ๆเนี่ยก็จะต้องทำใจนิดนึงนะครับ เพราะว่าพี่ พี่การรีวิวหรือการลองเล่นของพี่เนี่ยมันเป็นแบบเรียวเลยนะครับ ไม่มีการตัดต่อไม่มีการพลาดแล้วเอาใหม่นะครับ พลาดแล้วก็คืออัดให้เห็นอย่างนี้เลยเนาะ อืม เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ความเรียวเนี่ย ก็มาดูช่องพี่แล้วกันนะครับ <laughs> ประมาณนี้เนาะ อันนี้คือ passive แรกนะครับ ส่วน passive ที่สองเนี่ย ทุกครั้งที่ที่ตัวละครตัวนี้นะครับ จัดการ unit ได้ อ่า นั่นนี่ โอเค ขออภัยนะครับ เมื่อกี้มีผิดพลาดอีกแล้ว อันนี้คือความเร็วที่ให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ขออภัยจริงๆ อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ ก็คือ passive ที่สองเนี่ย ทุกครั้งที่ตัวปู่ยามะเนี่ย จัดการศัตรูได้นะครับ ปู่ยามะจะทำการเสกตัวโครงกระดูกออกมาอย่างนี้เลย เนี่ย อย่างที่เราเห็นเดินดำๆ ป้องแป้งป้องแป้งเนี่ย โครงกระดูกดำๆเนี่ย เดินมาเนี่ย อืม จะทำการเสกโครงกระดูกขึ้นมานะครับ ซึ่งเลือดของโครงกระดูกเนี่ย จะเป็นคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ของตัวปู่ยามะนะครับ อืม ไม่ใช่ damage ของ ไม่ใช่ damage หรือว่าไม่ใช่เลือดของตัวละครที่เราจัดการเนาะ อืม อันนี้ เท่าที่พี่ เอาไปแปลใน Google มันมันบอกอย่างนี้จริงๆนะครับอืมประมาณนี้ แล้วก็ ทุกครั้งที่ปู่โจมตีเนี่ยจะได้ damage เพิ่มขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุดก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อืม ถ้าหากว่ามีโครงกระดูกอยู่บนเส้นทางเท่านั้นนะถึงจะ ถึงจะ damage เพิ่มนะครับ แต่ว่า ถ้าพี่อธิบายผิดก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าภาษาอังกฤษก็อ่อนมาก ก็เพราะงั้น ซีรีส์นี้ก็เคยใช้คำว่าเป็นซีรีส์การลองเล่นเฉยๆนะครับ ไม่ใช่การรีวิวตัวละครเนาะ อืม ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ต่อไปเลย passive สุดท้ายเนาะ passive ที่สามนั่นเอง เอ่อ passive ที่สามเนี่ยจะเป็น เผาไหม้นะครับ ก็คือ ทุกๆสิบห้าวินาทีเนี่ย unit ทุกตัวจะโดนเผาไหม้นะครับ ก็คือติดสถานะเผาไหม้นั่นเอง ทุกๆสิบห้าวินาทีเนาะ อ่า ซึ่ง ตัวละครที่โดนเผาไหม้เนี่ยจะโดนโจมตี จะโดนปู่โจมตีแรงขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มขึ้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้คือถ้า ถ้าพี่อธิบายผิด หรือผมอธิบายผิดเนี่ยก็ขออภัยนะครับ เพราะว่า อันนี้คือแบบ เลียวจริงๆ แปลก็แปลให้ฟังแบบเรียวๆเลยนะครับ อืม เพราะงั้น ถ้าผิดพลาดประการใดข้าพเจ้าก็ขออภัยนะครับสำหรับตัวปู่ยามะเนาะ อืม แล้วก็ ใน skill กดของปู่ยามะเนี่ย cooldown เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีนะครับ ซึ่ง หลังจากที่เรากดไปแล้วเนี่ย ไอตัวโครงกระดูกที่เดินมาเนี่ย ทุกคนน่าจะเห็นกันเนาะ เนี่ย เดินเดินมาแล้วเนี่ย หลังจากที่กดไปนะครับ ตัวละคร เอ่อ ตัวโครงกระดูกเนี่ย จะหยุดเคลื่อนที่ทันทีนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย พอเรากดใช้ skill ปู่ไปแล้ว อ่ะ ซึ่ง ยัง ยัง อย่างอื่นก็ไม่เห็นแล้วว่ามันมี passive อะไรเพิ่มขึ้นเนาะ นอกจาก กดแล้วทำให้โครงกระดูกมันหยุดเคลื่อนที่นะครับ ประมาณนี้สำหรับ skill กดของตัวปู่ยามะ แต่ว่า เท่าที่ดูเมื่อกี้เนี่ย ทุกตัวตัวละครตัวไหนที่เดินเข้ามาในวงของปู่เนี่ย ไม่เห็นจะต้องรอ สิบห้า วิถึงจะเผาไหม้เลยนะ แค่เดินเข้ามาในวงก็ ติดเผาไหม้แล้วอ่ะ อันนี้คือยังไงนี่ คือเดฟเขาลืมแก้หรือหรือยังไงหรือพี่อธิบายอะไรผิดไป เพราะว่าถ้าอ่านถ้าเอาไปแปลแล้วอ่ะมันจะแปลว่า ศัตรูที่เดินเข้าไปในระยะของตัว ตัวปู่ยามะเนี่ยจะถูกเผาไหม้ทุกๆสิบห้าวินาที และเพิ่มความเสียหายของการเผาไหม้ที่ส่งผลกับศัตรูตัวเดียวกันโดยยูนิตนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจากที่เห็น แค่เดินเข้ามาก็ติดเผาไหม้แล้วอ่ะ ปู่ยังไม่ได้แบบ ฟันดาบอะไรลงไปเลยอ่ะ อืม โอเค เอาเป็นว่า ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันนะครับที่ติดเผาไหม้เลย เนาะ โอเค อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงหมดแต่เพียงเท่านี้แหละสำหรับการลองเล่นตัวปู่ยามะนะครับ อืมก็อย่างที่บอกไปเนาะถ้า อธิบาย skill หรือ passive ตรงไหนผิดพลาดไปก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่การรีวิวเนาะเป็นแค่การลองเล่น การลองเล่นเนี่ยอันเนี้ยพี่เพิ่งมาเล่นจริงๆนะครับอ่าจับมาเล่น มา ลองแบบเรียวๆให้ทุกคนได้ดูกันนะ อืมโอเคใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามไว้แล้วกันเนาะ เนาะขอละ เข้ามาดูแล้วก็กดติดตามเถอะไหว้แล้วครับ เจอกันในคลิปหน้าครับทุกคน